มาพี่น้อง มากินกาแฟนำข่อย เจ็บหัว เจ็บหัว โอ้ย น้ำลายไปเลยจ้ะ กาแฟร้อนๆ สองซอง น้ำลายเลยจ้ะ ซองที่สามเด้อพี่น้อง ซองที่สาม กาแฟสามซอง มึงตาย ตาใสแล้ว กินทีหนึ่งสามซอง มา กินข้าวก่อน แจ่วหมากเล่นก่อน ผมบ่ได้อยากแนวนั้น ข้าวกับแจ่วหมากเล่นมาเด้อ มะเขือนี่จากต้น ง่าย อะไร ถ่ายคลิป ฉันถ่ายคลิปอยู่ทำไม ให้หลานน่ะทำให้ อะไร แล้วเขาเฮ็ดให้ แซ่บเลยแจ่วแซ่บแฮงเลยครับ มื้อหน้าจะแจ่วมะกอก อันนี้แจ่วมะเขือเทศ นี่แหละอาหารข่อย อยู่ได้ทั้งวัน กินแต่เนื้ออะไร โอ้ ระบบขับถ่ายยาก มะเขือจากต้นนะ แค่นั้นด้วย ซุปมะเขือสู่กินอยู่นี่ น้ำฟด น้ำฟด นี่นางคิงปัดจักใจพี่น้อง ปัดเอาในแจในมุมอะ เดี๋ยวสิอันไปอันเห็นก้านยาวๆสิซื้ออยู่ ไม่ค่อยเห็น ปัดจักใจ อยู่กันแค่นี้นะมาเหมาะแม่ๆอยู่พี่น้อง อยู่กันอย่างเงาเงา นางคิงกับเงาบ่น้ออยู่นี่ บ่คิง เงาอยู่บ่น้อ เงาอยู่ก็มีอยู่ได้เบียร์2 ขวดในตู้นะ <laughs> เงาก็อดเอาเด้อ อยู่นี่แหละ อยู่น้ำสาวอ้นกับ สาวอ้นเราก็ยากแบ่งเบาภาระเรานำ อยู่น้ำสาวม่นนี่ล่ะ เพิ่นฮอดก็จังเมื่อ สาวอ้นเราก็ภาระหลายลูกเราก็2 คน ค่าใช้จ่ายลุงลังเขาก็ได้ ต้องเข้าใจน้าสาวเด้อ อยู่น้ำสาวมนกับ หาสิเว้านางอ้นบ่ได้เคิงดอกภาระข่อยนะ ภาระข่อยนี่เพียบเลยพี่น้องเอ้ย สิ้นเดือนมาจากสิจ่ายอีหยังต่ออีหยัง งวดรถก็2 คัน จ่ายหันจ่ายนี่ ก็เลยเอานางคิงมาอยู่นี่ละ พอได้ซอยข่อยหนึ่งข้าวล้างถ้วย เบาภาระไป ได้เงินมานะสาวก็ให้ พอได้ซื้อ หันซื้อนี่เสื้อผ้าหน้าแพรแหละ ของใส่ของสอยอยู่นั่นนะสาวเบิด นั่นนะคะปีนทั้งสิ่งรถตัวนะ สิ่ง อยู่มุมนะคะพอแล้วเห็นบ่ ว่าหลังว่ากันหนาอยู่ ให้นางคิงมาอยู่นี่ละพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิบาทน่ะได้กระสร้างขี้ขาขี้เขอ ลูกหลานอยู่น้ำก็ใส่หั่นแหละบ่ใส่ก็จักสิใส่ไผ ก็อาศัยเขาเนาะ เด็กเด็กเด็กน้อย มีก็ให้เงินบ่มีแล้วก็แล้ว ขอแต่มีกินมีอยากไปวันๆก็ พอละ งานก็ไปสมัครใส่เขาก็ยังบ่เอาพี่น้องเอ้ยอายุ17 ปีหนึ่งเขาบ่เอาปั๊มน้ำมันเขาก็บ่เอา เขาเบิ่งบัตรประชาชนเขาบ่เอา อดเอาอีกปีหนึ่ง ตั้งเฮ็ดงานเฮ็ดการ แล้วแต่ว่าเพิ่นมักอยากเฮ็ดงานแบบ อยู่ปั๊มน้ำมันปะผู้บ่าวหลายแท้เด้เฮ้ย <laughs> โอ้ ผู้บ่าวหลายได้ นางคิงก็พู้นทางพู้น เขาบอกทางสิ่งพู้น เห็นบ่ กวาดทางสิ่งพู้น ว่าไง <sighs> ข้อยก็อากาศเปลี่ยนมาสองมื้อ ป้าเริ่มบ่สำบาย ปวดหัวสิตายแล้ว กาแฟสามซองเอาบ่อยู่เด้อพี่น้อง ยังอยากนอนคือเก่า ต้องกินกาแฟสด จะได้ให้ลิลลี่ออกไปซื้อกาแฟให้ก่อน ซื้อกาแฟเดี๋ยวนี้ กาแฟสด
สามซองนี่เอาอยู่
เอาบ่อยู่ดอกกาแฟเนี่ย เป็นเมื่อยๆ เพลียๆ เป็นบ่สำบายเหมือนกันนะ ครั่นเนื้อครั่นโตนะเด้อบ่ มื้อเช้านี่ก็อยากตื่นสวยนะ ได้ 7 โมง ลุกพร้อมลูกเลย ปกติสิตื่น 6 โมง โทรศัพท์ก็บ่ได้จับเลย ตั้งแต่อันนั้นแหละ โทรศัพท์เครื่องนี้ข่อยนะ บ่ได้จับเลยพี่น้อง จับเครื่องพ่อใหญ่เพชรเมื่อคืนนี่ มีพี่น้องถามมา สาวมนถืกเลขบ่ ว่าซั่น ถืกกิน <laughs> เมื่อยเป็นเหงาๆ บ่สำบายนำ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง ข้อยก็เมื่อยวินาสิเว้า มาพุ่นละ ให้พักผ่อนก่อน นอนตื่นก่อนพุ่นละ จั่งสิมีกำลังมังซา ตอนนี้ก็เบิ่งในผม ผมก็โลนโลนพี่น้อง เหลืออยู่น้อยเดียว อยากเฮ็ดสีผมก็พอแล้ว บ่ได้ย้อมผมนะคิงเฮา ซื้อสีมาย้อมบ่เฮา ว้าย สีแป๊ดๆ อะเนาะ คนละกล่อง ย้อมเองโลดแหละ สอหยัง ย้อมเองก็จะบ่ทั่วถึงอยู่แล้วเนาะพี่น้อง โอเคค่ะ บ๊ายบาย